สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูฟ้างอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยต่างชนิดกัน ประกอบกัน เป็นยังไงนั้นไปดูเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้นนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะ ทบทวนบทเรียนเรื่อง วัตถุและวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกัน ประกอบกัน ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุกันก่อนนะคะ วัตถุก็คือสิ่งที่มีความแตกต่างกัน ทั้งรูปร่าง ขนาด สี กลิ่น ของเล่นของใช้นะคะ ทั่วไปเลย ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นวัตถุเนาะ เช่น หนังสือ โต๊ะ กระเป๋า ใช่หมดเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเป็นวัตถุนะคะ มันก็ต้องมีวัสดุเข้ามาเกี่ยวข้อง วัสดุก็คือสิ่งของที่เรานำมาใช้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ทั้งของเล่นของใช้ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับวัสดุอยู่ตลอดเวลา สังเกตได้จากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆรอบตัวเรา ล้วนทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งที่เป็นวัสดุธรรมชาติ และวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมานั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือกว่าจะเป็นวัตถุนั้นก็คือการนำเอาวัสดุมาประกอบเข้าด้วยกันเองค่ะ ซึ่งวัสดุนะคะก็แบ่งออกด้วยกันเป็น2ประเภทค่ะ คือ 1 วัสดุที่ได้จากธรรมชาติและ 2 วัสดุสังเคราะห์ ก่อนอื่นเราไปดูชนิดแรกกันดีกว่าค่ะ ก็คือวัสดุที่ได้จากธรรมชาตินะคะ วัสดุที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็นวัสดุที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยตรงเลย ได้มาจากธรรมชาติโดยตรงเลย เช่น ไม้ ยางพารา เปลือกหอย ก้อนหิน ดิน ก้านมะพร้าว และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ แต่วันนี้ครูฟ้างยกตัวอย่างมา1อัน อย่างที่เราพูดกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็คือไม้นั่นเองค่ะ ไม้นะคะก็เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาตินะคะ แต่เมื่อเราเอาวัสดุไม้เนี่ยค่ะมาต่อกันหลายๆอัน ก็จะกลายเป็นวัตถุ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ เตียง กล่องใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนเห็นไหมคะ นี่ก็คือวัตถุที่ได้จากไม้ ต่อไปนะคะ วัสดุชนิดต่อไปนั่นก็คือ วัสดุสังเคราะห์นั่นเองค่ะ วัสดุสังเคราะห์ก็คือสร้างขึ้นมาโดยการนำเอาวัสดุที่ได้จากธรรมชาตินะคะ มาดัดแปลงหรือผ่านกระบวนการผลิต จนแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นวัสดุธรรมชาติ เช่น กระดาษ ผ้า แก้ว โลหะ และพลาสติกค่ะ ตัวอย่างวัสดุสังเคราะห์ที่ครูฟังนำมาในวันนี้นะคะ ก็คือพลาสติกนั่นเองค่ะ พลาสติกก็คือวัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์ขึ้นนะคะ เมื่อวัสดุเกิดการดัดแปลงละ เห็นไหมคะ เกิดการดัดแปลงผ่านกระบวนการก็เกิดเป็นวัตถุชนิดต่างๆขึ้นมา เช่น ขวดพลาสติก หลอดพลาสติก เสื้อกันฝนที่ทำจากพลาสติก และอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เห็นไหมคะ เป็นวัตถุที่ทำมาจากพลาสติกทั้งหมดเลย ทั้ง 4 อย่างเลย เมื่อกี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวัสดุมาจาก2ที่ใช่ไหมคะ คือจากธรรมชาติและสังเคราะห์เนาะ งั้นเราก็มาขึ้นหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกัน เอ๊ะ เป็นยังไงนะ ก็คือการนำเอาวัสดุชนิดเดียวกันมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัตถุหรือสิ่งของชนิดต่างๆ เช่นม้านั่งนะคะ ที่ทำมาจากไม้ทั้งหมดเนาะ พูดง่ายๆก็คือการนำเอาวัสดุต่างๆค่ะ มาประกอบกัน โดยใช้วัสดุชนิดเดียวกัน กลายเป็นวัตถุนะคะ ตัวอย่างที่เลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเตียงไม้เห็นไหมคะ ขาไม้ที่ที่เรานอนหรือหัวเตียง ก็ทำมาจากไม้เหมือนกัน ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติ เห็นไหมคะ แล้วก็เป็นวัตถุที่เกิดจากวัสดุชิ้นย่อยชนิดเดียวกันด้วยค่ะ นี่ก็คือเรื่องที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นกันเรื่องใหม่เนาะ เป็นเรื่องวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยต่างชนิดกันประกอบกัน ต่างจากที่แล้วนะ อันที่แล้วก็คือชนิดเดียวกัน แต่อันนี้ต่างชนิดกันนะคะ เป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยต่างชนิดกันประกอบกันนะคะ ก็คือการนำเอาวัสดุต่างชนิดกันนั่นเองค่ะ มาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัตถุหรือสิ่งของชนิดต่างๆ เช่นจักรยานนะคะ โครงรถของจักรยานก็จะทำมาจากโลหะ เบาะก็จะทำมาจากพลาสติก ล้อก็จะทำมาจากยางเห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ครูฟ้างนำมาในวันนี้นะคะ ก็คือจักรยานนั่นเองค่ะ จักรยานก็คือวัตถุที่เกิดจาก นี่เห็นไหมคะ โครงรถจักรยานทำมาจากโลหะ เบาะทำมาจากพลาสติก ล้อทำมาจากยาง ซึ่งมาจากวัสดุที่แตกต่างกันออกไปทั้งโลหะ พลาสติก และยาง เห็นไหมคะ เป็นวัสดุที่ต่างชนิดกันประกอบกันกลายเป็นวัตถุสิ่งของขึ้นมา อีกอย่างที่ครูฟ้างเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือขวดน้ำปลา เห็นไหมคะ ตัวฝานั้นสีเขียวๆจะทำมาจากพลาสติก ส่วนตัวขวดนั้นมาทำมาจากแก้ว และฉลากของน้ำปลานั้นทำมาจากกระดาษ เห็นไหมคะ มาจากวัสดุที่แตกต่างกัน เห็นไหมคะ ซึ่งเมื่อนำมาประกอบกันปุ๊บก็กลายเป็นวัตถุนั่นก็คือขวดน้ำปลานั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือเรื่องที่เราเรียนกันในสัปดาห์นี้เนาะ จากนั้นครูฟ้างนะคะก็จะมีงานให้นักเรียนทำ วันนี้เป็นงานง่ายๆมากเลย เป็นงานอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ งานในวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนประดิษฐ์วัตถุหรือสิ่งของที่ทำมาจากชิ้นส่วนย่อยต่างชนิดกันประกอบกันค่ะ จากนั้นเมื่อนักเรียนประดิษฐ์ของเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำวัตถุที่ได้ไปวาดลงในใบงานที่ 18.1 แล้วอธิบายค่ะ นักเรียนจะวาดหรือเอารูปมาติดก็ได้นะคะ ใบงานที่ 18.1 คำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนวาดภาพของเล่นของใช้จากวัสดุต่างชนิดกันที่นักเรียนประดิษฐ์เมื่อกี้นะคะ จากนั้นระบายสีให้สวยงาม และตอบคำถาม 3 ข้อด้านล่างค่ะ จากนั้นตกแต่งให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามครูฟังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้า ใกล้สอบแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือทำงานที่ค้างด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ